สวัสดีชาวราศีเมษทุกคนทุกท่านค่ะคลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ชาวราศีเมษในช่วงเดือนเมษายน Happy Birthday ชาวราศีเมษทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ชาวราศีเมษคะเดือนเมษายนนี้ค่ะ เป็นปีใหม่ไทยด้วย ดาวราหูก็ย้ายราศีเข้าราศีเมษด้วยนะคะ เป็นเดือนเกิดของทุกคนทุกท่านด้วย เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษที่อยากใช้ฤกษ์งามยามดีตรงนี้นะคะ ไหว้ศาลหลักเมือง ไหว้พระราหู ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองเคารพนับถือนะคะ เพื่อเปิดฤกษ์งามยามดี เปิดดวงดีให้กับตัวเอง เพราะว่านะคะ ชาวราศีเมษในรอบนี้เป็นเรื่องของการพลิกดวงชะตามากพอสมควร เดี๋ยวเรื่องโชคลาภก้อนโตจะเข้ามาแล้ว ตำแหน่งหน้าที่การงานจะก้าวหน้า แต่มันมีเรื่องที่ต้องระวังก็คือเรื่องของสุขภาพเนาะนะคะ เรื่องสุขภาพนะคะ เพราะฉะนั้นทำบุญลงศพโรงพยาบาลเอาไว้เท่านั้นพอ ส่วนเรื่องของความรักค่ะนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับใครที่นะคะมีรักออนไลน์ ชาวต่างชาตินะคะมีสีมีตำแหน่ง มีแนวโน้มประสบความสำเร็จนะ แต่ถ้าเกิดใครอยู่ในประเด็นปัญหาความรักความสัมพันธ์ มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้านะคะ ประเด็นในเรื่องของความดราม่าความรักความสัมพันธ์แบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นใครที่นะคะไปเข้าคู่กับราศีไหนแล้วมีประเด็นมีปัญหาต้องเน้นเรื่องการประคับประคองเอาไว้ก่อนจะดีที่สุดนะเน้นเรื่องของการทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะ ชาวราศีเมษนะดวงความรักวันนี้ค่ะ เป็นดวงความรักของชาวราศีเมษในเดือนเมษายน เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าพลังงานไพ่ใบแรกของชาวราศีเมษเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้ใช้ไพ่ชุดใหม่แล้วก็เป็นขอบเงินด้วยนะ สวยมากเลยนะ ขอสับตรงใกล้ๆแล้วกันเพราะว่า นะเดี๋ยวไม่ถนัดเดี๋ยวไพ่หล่นนะ <laughs> ตั้งสมาธิดีๆ ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกัน อยากได้ไพ่ใบแรกขึ้นมาดีๆเลยนะคะ พลังงานไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของ The Magician ค่ะ ว้าวสำหรับปัดแล้วเนี่ย The Magician เป็นพลังงานไพ่ในลักษณะเกี่ยวข้องกับนะคะการเปลี่ยนแปลง การบริหารจัดการนะคะ การทำให้ทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ความสามารถ ไพ่ The Magician เป็นไพ่เกี่ยวข้องกับหมอดูนะคะ แบบนี้ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษที่ได้พลังงานไพ่ของ The Magician แปลว่าคุณกำลังจะตัดสินใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือต้องการเปลี่ยนแปลงในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ต้องการแก้ไขในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่ แถม The Magician ส่งผลในลักษณะของการปรับปรุงการแก้ไขไปในทิศทางที่ดี บ่งบอกถึงคนที่มีความสามารถ หรือใครที่กำลังนะคะรอคอยเรื่องของความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน The Magician เนี่ยคือไพ่ของผู้บริหารนะจ๊ะงั้นเห็นไหมเรื่องงามยามดีมาแล้วนะ ชาวราศีเมษในเดือนเมษายนนี้นะคะ เดี๋ยวดูพลังงานไพ่5ใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมทำให้ชาวราศีเมษได้พลังงานไพ่ใบแรกนะคะ เป็นพลังงานไพ่ของ The Magician ชอบไพ่ชุดนี้มากเลยอยากเป็นขอบเงินนะ แล้วก็สวยมาก น่ารักมากนะไพ่สีสวยมากนะ พลังงานไพ่ขึ้นมาเป็น The Emperor ค่ะ The Emperor นะคะ เป็นพลังงานไพ่ของชาวราศีเมษเลย ต่างวัยต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกล เกี่ยวข้องกับงานยศตำแหน่งหน้าที่การงานนะราชการมาตรงไหมเจ๋งอะชอบ <laughs> นะคะพลังงานไพ่เป็น justice ค่ะ justice หมายถึงราชการเช่นเดียวกันนะตุลาการทนายความ justice หมายถึงราชการ justice หมายถึงความยุติธรรมนะคะ3คน3ความความขัดแย้งก็ได้นะใบหย่าก็ได้เอกสารสัญญาก็ได้นะแต่อย่างที่บัตรบอกไปในที่นี้ค่ะขึ้นคู่หน้าไพ่แบบนี้นะ positive ก่อนนะดูให้ครบๆก่อนบอกถึงอะไรนะ ไพ่เป็นนะคะเด็กถือเหรียญค่ะเด็กถือเหรียญเป็นไพ่ของการกลับมาคุณต้องการให้ใครกลับมามีใครกลับมาหรือเวลาขึ้นคู่กันแบบนี้แปลว่าการขอแต่งงานอันเกี่ยวข้องกับรักต่างชาตินะคะชาวราศีเมษที่ช่วงเดือนเมษานะเมษามีนาเมษาคุณถูกชาวต่างชาติรักต่างวัยหรือราชการขอแต่งงานเม้นมาบอกด้วยนะ <laughs> เม้นมาบอกใต้คลิป YouTube ด้วยนะพลังงานไพ่นะคะเป็นพลังงานไพ่ของ Justice ค่ะ Justice Judgment โอ้ขอโทษขอโทษอันนี้เป็น Judgment อันนี้มัน Justice นะขอโทษขอโทษนะคะหน้าไพ่มันใหม่นะ Judgment แบบว่ามันแปลว่านะคะเกี่ยวข้องกับนะคะวิบากกรรมความรักและ Justice ก็มาจริงด้วยเกี่ยวข้องกับราชการทหารตำรวจชาวราศีตุลเอกสารสัญญา Judgment แปลว่าวิบากกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแต่ Judgment เนี่ยนะคะปัดบอกเลยมันแปลว่าการแต่งงานได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่คบหาดูใจกันมานานแล้วเพราะฉะนั้นอย่างที่ปัดพูดไปค่ะไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรนะการจับไพ่ในวันนี้นะยังแปลความหมายเหมือนเดิมว่าการขอแต่งงานนะการขอแต่งงานนะกับชาวต่างชาติใครที่นะเจอคู่ถามว่าเป็นคู่วิบากกรรมกันนะสามารถผ่านในเรื่องของเราความรักความสัมพันธ์ไปได้ไหม positive นะคู่วิบากกรรมเนี่ยบางทีมันแปลว่าเราสุขเราทุกข์เราผ่านอะไรหลายอย่างมาด้วยกันจนถึงจุดที่มัน final แล้วมีความเป็นไปได้อย่างที่บัตรบอกในวันนี้ว่าถ้าชาวราศีเมษกำลังเจอในเรื่องวิบากกรรมความรักคุณอาจจะกำลังกลับไปกอบกู้ความรักความสัมพันธ์ หรือต้องการทำให้รักนี้มันถูกต้องถูกทิศถูกที่ถูกทาง คบกันแบบชัดเจนคบกันแบบถูกต้องตามกฎหมายหรือถ้ามันอยู่ในเรื่องชะตากรรมแบบว่ามันอยู่ในความเป็นรักซ้อนรักสามเศร้าไพ่ในวันนี้มันก็เป็นเรื่องของการเคลียร์ความสัมพันธ์ไม่งงนะคะพลังงานไพ่นะคะเพิ่มเติมค่ะเป็นพลังงานไพ่ของ เด็กถือถ้วยค่ะเกี่ยวข้องกับต่างวัย เกี่ยวข้องกับต่างวัยนะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ในที่นี้นะถ้าข้อควรระวังในความสัมพันธ์นี้คือ justice เนี่ยมันมีพลังงานด้านความขัดแย้งอยู่แปล positive ก่อนแล้วกันนะน่าจะดีที่สุดในเรื่องของข้อควรระวังก็คืออย่าทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่นะคะถ้าจะเคลียร์กันก็เคลียร์ดีๆเพราะว่า The Magician เป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไขตัดสินใจพัฒนาดีขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะบอกแล้วว่าข้อที่1มีความเป็นไปได้ว่าคุณจะมีเกณฑ์การถูกขอแต่งงานนะคะกับข้อที่2คุณจะมีเกณฑ์ได้รับคอมมิชเมนต์การคบหาดูใจที่ถูกต้องตามศีลธรรมถูกต้องตามกฎหมายนะคะมาจากชาวต่างชาตินะคนต่างวัยนะคะหรือเป็นราชการก็ได้และมากไปกว่านั้นถ้าคุณอยู่ในเรื่องราว3คน3ความ อยู่ในเรื่องราวของ เป็นปัญหาของรักซ้อนรักสามเศร้า ในวันนี้จะต้องมีเกณฑ์ของการเคลียร์ความสัมพันธ์ จะกลับหรือไม่กลับ จะหย่าหรือไม่หย่า จะเลือกใคร จะคบฉันชัดเจนหรือไม่ชัดเจน จะเคลียร์กับครอบครัวได้ไหม เหตุการณ์นี้มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นได้กับชาวราศีเมษในช่วงเดือนเมษายนนะพลังงานไพ่นะคะเป็นไพ่ของ10คทาค่ะ คุณน่าจะอดทนในความสัมพันธ์นี้มามากพอสมควร อยู่ในช่วงของการแบกรับมากพอสมควรนะคะไพ่เป็น5ถ้วยค่ะ หลายๆ ครั้งที่คุณเคยร้องขอ หลายๆ ครั้งที่อยู่ในภาวะของความรอคอยแทบจะมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเหมือนจะต้องจบสิ้นหรือเลิกลากันไปแล้วนะคะ แต่ judgment น่ะทำงาน นะอย่างที่บัตรบอก judgment มันทำงาน มันยังมีเรื่องของวิบากกรรมบุญธรรมกรรมแต่งอยู่ คุณเอาเขาคนนี้ออกจากสมองไม่ได้ด้วย ยังอยู่ในภาวะของการรอคอย แม้ว่าคุณจะไปคุยกับใคร ไปปฏิสัมพันธ์อะไรใดๆกับใคร คุณก็อยู่ในภาวะของการที่รอคอยคนนี้ ยังไม่มีใครทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ย เปลี่ยนโกในใจของคุณไปจากคนคนนี้ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะหมายถึงคนที่ เคยตั้งเป้าหมายว่าจะแต่งงานกันด้วยแบบนี้ก็ได้นะ แล้วคุณยังคาดหวังว่าเขาจะต้องกลับมาในความสัมพันธ์นะคะไพ่เป็นหนึ่งดาบค่ะหนึ่งดาบเป็นพลังงานด้านการเด็กถือดาบค่ะ เด็กถือดาบเป็นพลังงานของการแอบส่องแอบดูเป็นพลังงานด้านการตัดสินใจ เป็นพลังงานด้านการพิจารณาความสัมพันธ์นี้จริง ๆ ด้วย เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษในช่วงนะคะ เดือนเมษายนในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ The Magician เข้ามาในพลังงานไพ่ใบแรกแถมได้ไพ่ประกอบในวันนี้ อะไรใด ๆ ก็ตามค่ะ คุณกำลังจะทำให้รักของคุณมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นกว่าเดิม คุณจะไม่อยู่ในภาวะของความเป็น10กระทากับ5ถ้วยอีกต่อไปแล้ว จะไม่รอคอย จะไม่แบกรับ จะไม่เป็นแค่เพื่อนคุย จะไม่เป็นคนไม่ชัดเจนนะคะ จะไม่อยู่ในภาวะของคนที่นั่งสังเกตการอยู่แบบนี้ แต่ฉันจะต้องออกมา take action เพื่อให้เรื่องราวความรักของฉันมันยุติธรรมกับตัวเอง ให้เรื่องราวความรักของฉันมันต้องก่อกำเนิดขึ้นมาแบบถูกต้องนะคะ ซึ่ง judgment อย่างที่ปัดบอกไปว่า judgment มันทำงาน judgment คือวิบากกรรมบุญธรรมกรรมแต่ง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ถ้าเรานะคะ เราเป็นคู่กัน เราเป็นเนื้อคู่กัน เป็นคนที่จะต้องอยู่ในความสัมพันธ์ มันก็จะต้องไปต่อ แบบถูกต้องชัดเจน แต่งงานถูกต้องตามกฎหมาย แต่ถ้าเราไม่ใช่ เราเป็นแค่ judgment ส่งผลให้เรามาเป็นแค่คู่วิบากกรรมต่อกัน แล้วเราก็ต้องเลิกลากันไป ในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่บ่งบอกถึงว่าคุณต้องการความยุติธรรมในความสัมพันธ์ของตัวเองนั่นเองเนาะนะคะแล้วเดี๋ยวดูพลังงานไพ่คนรักคนรู้ใจค่ะว่าพลังงานไพ่คนรักคนรู้ใจเนี่ยบ่งบอกอะไรในความรักความสัมพันธ์เนาะนะคะเปิดไพ่10ใบในเรื่องของความคิดความรู้สึกของคนรักคนรู้ใจค่ะ ในขณะที่เราอยากจะไปเคลียร์ในความชัดเจนในความสัมพันธ์ ไปเคลียร์เรื่องของความสัมพันธ์ว่าจะเอายังไงต่อไปดีนะอย่างที่ปัดบอกไปว่ามันก็จะมี2มุมเนาะมุมที่โชคดีไปเลยก็คือคนที่จะได้แต่งงานแบบ coming soon นี้นะคะอาจจะเลิกกันไปแล้วแล้วกลับมาแต่งงานก็ได้ด้วยนะโมเมนต์นี้นะของชาวราศีเมษนะคะกับอีกมุมนึงค่ะอยู่ในเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้าอย่างที่ปัดบอกมันจะมีแค่เกณฑ์การเลิกลาอย่างชัดเจนหรือกลับมาเริ่มต้นกันใหม่แบบถูกต้องหรือใครอยู่ในรักซ้อนก็จะต้องเคลียร์แล้วว่าคุณจะไปเคลียร์ครอบครัวไหมนะฉันกับคุณจะเป็นไปอย่างไรถูกต้องอย่างไรนะโมเมนต์จะเป็นแบบนี้นะแล้วในภาวะก็ชาวราศีเมษก็ต้องการให้เปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นกับตัวเองชีวิตคู่ของตัวเองเนาะคุณไม่อยากจะแบกรับละ คุณไม่อยากจะเป็นแค่แบบว่าไลฟ์สไตล์เพื่อนคนเข้าใจคนคุยไม่อยากเป็นแล้วเนาะ นะมันเป็นภาวะที่เราจะต้อง ตัดสินใจคุณอาจจะเห็นพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างของเขาที่มันดูเปลี่ยนไปก็ได้นะชาวราศีเมษคุณเลยเลือกที่จะแบบ take action ในตรงนี้นะคะพลังงานไพ่ของคนรักเขารู้ใจค่ะใบแรกค่ะขึ้นมาเป็นไพ่ของเวล เวลเป็นไพ่โชคชะตาพรหมลิขิตและการเปลี่ยนแปลงว้าว ขึ้นใบแรกมาเป็นเวลแบบนี้ก็ตกใจนะ ใบต่อมาค่ะเป็นไพ่ของ5ดาบ5ดาบคือนิ่งเงียบเย็นชาขัดแย้งเลิกลา ที่ผ่านมาเนี่ยนะมันมีพลังงานส่งผลให้ทำให้เขามีความเครียดมากพอสมควร ไพ่เป็นควีนถือกระทาค่ะเกี่ยวข้องกับชาวราศีพฤษภหรือเกี่ยวข้องกับรักต่างวัยถ้าเป็นผู้หญิงจะเจอต่างวัยนะพลังงานไพ่เป็นคิงถือถ้วยค่ะชาวราศีกรกฎนะคิงถือถ้วยเป็นพลังงานเกี่ยวข้องกับความรักครอบครัวเป้าหมาย และพลังงานไพ่เป็น The Strength ค่ะ The Strength แปลว่าไปไปกลับกลับ ว้าวค่อนข้างจะชัดเจนขึ้นมาว่าทำไมคุณถึงจะต้องมี The Magician อยู่ในไพ่ใบแรกสิ่งที่คุณเจอคือความไปไปกลับกลับในความสัมพันธ์พยายามใช้ตรรกะและเหตุผลกับคุณค่อนข้างที่จะมากแต่ในความขัดแย้งล่าสุดของคุณและเขาใช้คำว่าล่าสุดนะของคุณและเขามันเกิดจากความที่คุณสังเกตเห็นพฤติกรรมหรือเห็นในบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำคุณมีความสัมผัสได้ว่าเขาพยายามให้คุณยืนอยู่บนตรรกะและเหตุผลแต่เขาไม่ได้ทำตามในสิ่งที่เขาพูดกับคุณเลย มันเป็นประเด็นนะคะคนคนนี้ยังมีพลังงานของความที่เป็นตัวของตัวเองค่อนข้างที่จะสูงมาก นะคะเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างที่จะสูงมากไพ่เป็นไพ่ของ3ดาบ3ดาบคือ3คน3ความเจ็บปวดสะเทือนใจในขณะที่คุณต้องการไปเคลียร์อะไรใดๆในความสัมพันธ์ในตอนนี้เวลานี้นะปัดอยากจะบอกว่าคุณอาจจะได้คำตอบในลักษณะว่า มีเหตุผลหน่อยรอเวลาหน่อยใจเย็นๆหน่อยอย่าควบคุมอย่า control เดี๋ยวจัดการเองคุณสามารถที่จะเจอแบบนี้ได้นะชาวราศีเมษ Hangman ค่ะ เจ็บปวดสะเทือนใจจริงๆ โดยเฉพาะวันนี้จะชัดมากนะสำหรับคนที่จะถูกขอแต่งงานโชคดีไปแล้วเนาะอันนี้ไม่พูดถึงละกัน พูดถึงประเด็นที่เป็นคนที่อยู่ในภาวะของความไม่ชัดเจน3คน3ความอยู่ในภาวะของการรอคอย แถมยังได้ไพ่ที่เป็น3ดาบขึ้นคู่ไพ่แฮงแมนอีก มันแปลว่าเป็นการรอคอยที่เจ็บปวดพอสมควรแปลว่าเจ็บมานานพอแล้วนะคะ แล้วเขายังให้พลังงานไพ่แบบนี้กับ ชาวราศีเมษอีกดูสิหรือเป็นชาวราศีเมษทำกับเขาจ้ะไวเวอร์ซ่ากันไหม นะคะ เป็นไพ่ของ Hierophant ค่ะ และ Hierophant เป็นไพ่ของต่างวัยต่างชาติต่างศาสนา เกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน เป็นพลังงานไพ่ในลักษณะเกี่ยวข้องกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ การอุปถัมภ์การช่วยเหลือ เขาอาจจะมีคำตอบในลักษณะคือต้องรอพ่อแม่ในการตัดสินใจ พ่อแม่ครอบครัวมีอิทธิพลในความรักความสัมพันธ์ นะคะ พลังงานไพ่ค่ะขึ้นมาเป็นไพ่ของควีนถือถ้วยค่ะ การร้องขอให้อยู่ในความสัมพันธ์ และพลังงานไพ่เป็น8ดาบค่ะ ว้าว ปั่นเห็นว่าเขาเองก็มีภาวะของความเครียด ความคิดมาก ความกดดัน ความดราม่า เขามีนะ ไม่ใช่ไม่มี เขามีนะ ไม่ใช่ไม่มี ค่อนข้างที่จะมีมากเลยทีเดียว แต่เขาก็ยังขอให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ ไม่ใช่ไม่ขอ ขอนะจ๊ะ ยังขอให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ยังบอกว่าคุณคือโกของเขา แต่อย่างที่ปัดบอก คุณยังน่าจะควบคุม control เขาไม่ได้ คุณน่าจะอยู่ในภาวะไปไปกลับๆของเขา แถมโชคชะตากำลังทำให้คุณกับเขามีประเด็นกันอย่างที่ปัดบอก ตอนนี้การกระทำกับเหตุผลเหมือนจะสวนทาง ชาวราศีเมษน่าจะเจอสถานการณ์แบบนี้ ในเรื่องของความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอย่างที่ปัดบอกเขาให้โกคุณอยู่ว่าคุณคือครอบครัว คุณจะต้องทำงานร่วมกับเขา คุณคือเหตุผลที่สำคัญของเขา คุณคือเป้าหมายของเขา แต่มันยังต้องรออะไรหลาย ๆ อย่าง อย่างที่ปัดบอกไป ไพ่ในวันนี้มันยังใช้คำว่ารอ มันยังมีความไม่ลงตัว ไพ่ใบนี้แปลว่าครอบครัว ไพ่ใบนี้แปลว่า3คน3ความ และยังรอให้รอจริง ๆ นะคะ แล้วในเกณฑ์การรอการขึ้น8ดาบเนี่ยเหมือนมัดมือชกให้รอก็ได้ หรือตัวเขาเองก็มีความคิดมากกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็ได้ เพราะว่าตัวคุณเองกำลังจะไป final กับเขา ยังไป fighting กับเขา ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ เขาก็มีความรู้สึกไปควบคุม control เขา ไปมัดมือชกเขา ซึ่งก็เข้าใจอ่ะ เป็นพลังงานของชาวราศีเมษตามพื้นดวงดาวราหูมันต้องเข้าละ ส่งผลในลักษณะคือคุณจะมีความดราม่าในความรักความสัมพันธ์ คุณจะต้องการความถูกต้องตามความชัดเจน คุณจะต้องการแต่งงานตามกฎหมาย หรือถ้าเป็นประเด็นเป็นปัญหารักซ้อนรักสามเศร้า ฉันจะไม่รอละ เลิกก็คือเลิกตามกฎหมาย ถูกต้องไปเลย ฉันจะได้ไปเจอคนใหม่ไปเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าชาวราศีเมษก็กำลังชายแล้วเหมือนกัน เห็นไหมไพ่ของคนที่เข้ามาใหม่ๆ คนใหม่ๆ คนโสดๆ มีคนจะเจอคนใหม่ แล้วมีเกณฑ์จะได้แต่งงาน คนเข้ามา คนกลับมา คนขอแต่งงาน อันนี้คือไพ่ของมุมของคนที่อยู่ในโมเมนต์ความรักดีๆ คบกันมาจนถึงจุดที่เรียกว่าจะต้องได้แต่งงานกันละ แต่คนที่เป็นดราม่าความรักความสัมพันธ์ในวันนี้อย่างที่บัตรบอก ถ้าเป็นรักซ้อนคุณกำลังจะแก้ไขสถานการณ์นี้ให้ถูกต้อง ถ้าเป็นสามเศร้า เป็นแบบสามีนอกใจไปมีคนอื่นแฟนนอกใจไปมีคนอื่นกำลังอยู่ในช่วงของต้องการความยุติธรรมในความรักต้องการเคลียร์ให้ถูกต้อง นะคะแถมคุณยังได้คำตอบจากคนรักในโมเมนต์ว่ายังอยากให้รอก่อนเคลียร์ไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้ติดเรื่องพ่อแม่ติดเรื่องศาสนาติดเรื่องความลงตัวติดเรื่องความสัมพันธ์เก่าติดนั่นติดนี่และในคำถามว่าจะเคลียร์ได้ไหมถ้ามองตามหน้าไพ่ในวันนี้ก็ยังเคลียร์ไม่ได้นะจ๊ะ นะยังเคลียร์ไม่ได้แล้วเขามีความรู้สึกว่ากดดัน เขามีความรู้สึกว่าคุณควบคุมแถมในโชคชะตากำลังบอกถึงไม่ถึงขนาดขั้นจะเลิกนะแต่มันบ่งบอกถึงว่าคุณและเขาอะอาจจะขัดแย้งกันถึงขนาดขั้นมีเกณฑ์ของการหายไปสักพักได้ ในความเคลียร์ความสัมพันธ์นี้อย่างน้อยในคำตอบของเรื่องราวนี้ที่คุณอยากได้ก็คือ ถ้าเขาตัดสินใจได้เคลียร์ได้มันน่าจะได้ความชัดเจนแหละ มันน่าจะต้องได้ความชัดเจนเพราะว่าคุณน่ะตกไพ่10คทา4ถ้วยคือการอดทนรอคอยมามากพอสมควร นะเด็กถือดาบคือการที่คุณพิจารณาแอบส่องแอบดู กับเรื่องนี้มาพอสมควร คุณเองก็อยู่ในภาวะของคนที่มีเหตุผลในการตัดสินใจมากพอแล้วแบบนี้ด้วยนะชาวราศีเมษนะคะเดี๋ยวดูพลังงานไพ่ของราศีนิดนึงว่าราศีอะไรที่มีผลนะคะต่อชาวราศีเมษในช่วงนะคะเดือนเมษายนนี้บ้างนะคะพลังงานไพ่ค่ะเป็นไพ่ของ แคปริคอนค่ะชาวราศีมังกร ชาวราศีเมษที่ส่งอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ add ไลน์ปั่นโหรา99ปัดดูดวงตามวันเดือนปีเกิดประกอบไพ่ทาโร่นะคะ วันเดือนปีเกิดบอกว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันหรือไม่เป็นเนื้อคู่กันแบบไหน นะคะพลังงานไพ่เป็นไพ่ของ Virgo ค่ะเป็นไพ่ของชาวราศีกันย์นะคะไพ่เป็น Cancer ค่ะชาวราศีกรกฎและพลังงานไพ่เป็นไพ่ของ Aries ค่ะเป็นไพ่ของชาวราศีเมษว้าวนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษที่นะเจอเรื่องราวที่อยู่ใน moment ใช่ค่ะอาจารย์ต้องการเคลียร์ความสัมพันธ์ต้องการความยุติธรรมต้องการความถูกต้องในความสัมพันธ์หย่าไม่หย่ากลับไม่กลับ เราและเขาเป็นอะไรกันเป็นเนื้อคู่กันไหมหรือจะเป็นไม่ชัดเจนตลอดไปเขาคิดเขารู้สึกยังไงต้องรออีกนานไหม นะคะเขาเองทะเลาะกันจริงๆค่ะอาจารย์ตามที่อาจารย์บอกเลยเป็นโชคชะตาที่มันทำให้เกิดเรื่องแบบนี้เลยแล้วเขาเงียบเขาหาย จะยังไงดีในความสัมพันธ์นี้ นะคะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นชาวราศีเมษที่เจอสถานการณ์ตรงนี้แบบที่บัตรพูดและรวมถึงนะคะ เกี่ยวข้องกับตามราศีที่บัตรพูดด้วยสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ add ไลน์ปัดโหรา99นะคะมีวันเดือนมาปีเกิดมาด้วยนะคะจะดีมากๆนะคะเพราะว่าปัดตอบเนื้อคู่ตามวันเดือนปีเกิดคนเราเนี่ยใจความสำคัญคือ นะคะใจความสำคัญคือเราเป็นเนื้อคู่กันไหมถ้าเราเป็นเนื้อคู่กันเป็นคู่แบบไหนก็ได้ค่ะไม่เป็นคู่วินาศของกันและกันแค่นั้นพอนะส่วนใหญ่จะผ่านได้อยู่แล้วแต่ถ้าเป็นวินาศของกันและกันแถมเลิกกันมีประเด็นมีปัญหากันในตามพื้นเรือนชะตาที่ ตกต้องเรือนขัดแย้งเลิกลาพอดีอันนี้ยากหน่อยหรือบางคนคบกันไปแล้วในพื้นดวงชะตาเนี่ยเนื้อคู่จะต้องมาเจอกันแล้วเลิกลากันตามดวงหรือเป็นคู่เป็นคอกันไปแล้วต้องมีเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้าการดูดวงบัตรจะบอกเสมอว่าให้ถูกที่ถูกทางถูกคนถูกเวลาดูดวงอย่างเข้าใจดวงดูดวงให้เข้าใจดวงเขาเข้าใจดวงเรามันจะนะคะวางแผนรองรับได้นะคะประคับประคองได้แก้ไขได้นะเรื่องราวความรักถ้าเกิดขึ้นที่ดวงเราเราเป็นคนดูดวงแก้ไขได้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดขึ้นที่ดวงเขาแล้วเขาไม่ได้เป็นคนดูดวงแถมทุกอย่างมันขึ้นตามดวงของเขาด้วยอันนี้ยากหน่อยต้องบอกไว้เลยนะคะอย่างเรื่องราวในวันนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากที่เขาจะขอให้เรารอจนถึงขนาดขั้นเราเนี่ย ต้อง action เอง The Magician เองเนี่ยเหมือนที่ปัดพูดในวันนี้เดี๋ยวดูไพ่บทสรุปสิว่าบทสรุปเรื่องนี้จะออกหวยตามเขาก็คือรอต่อไปไม่ได้ชอบได้อยู่ในความที่เคลียร์อะไรไม่ได้เหมือนเดิมหรือมันดีขึ้นนะคะดูพลังงานไพ่บทสรุปค่ะพลังงานไพ่บทสรุปเป็นไพ่ของ Hangman ว้าว ตกใจ ดูไพ่เขามี Hangman ใช่ไหม ไพ่เขามี Hangman ไพ่คุณก็มี Hangman จะรอต่อไปจริงๆเหรอจ๊ะที่รักจ๋านะคะพลังงานไพ่ของเขาเป็นสี่คทาค่ะ สี่คทาเห็นไหมสี่คทาเนี่ยมันเป็นไพ่ที่เหมือนไพ่ของควีนถือกทา มันเป็นการเอาเรื่องของความสำเร็จอนาคตครอบครัวการงานมาเป็นเหตุผลข้ออ้างหรือการให้เราอยู่ในความสัมพันธ์ไปก่อนนะพลังงานไพ่ค่ะเป็นไพ่ของ5ดาบค่ะ5ดาบเป็นพลังงานด้านของความเครียดความคิดมากเห็นไหม เขาก็เป็น5ดาบคุณก็เป็น5ดาบ นะเห็นไหมมันมีไพ่ของความที่เครียดทั้งสองฝ่ายนะพลังงานไพ่ค่ะเป็นไพ่ของ9ดาบค่ะ9ดาบคือการขัดแย้งการเลิกราความเครียดความคิดมากการรอคอยแล้วแนวโน้มออกไปทางเลิกนะคะและพลังงานไพ่ของคุณเป็นไพ่ของ1คทา1คทาเป็นไพ่ของการตัดสินใจและการเริ่มต้นใหม่มีความเป็นไปได้สูงนะว่าเรื่องราวตรงนี้เนี่ย ชาวราศีเมษจะแก้ไขด้วยการให้ตัวเองไปเป็น1คทาซะ ตัดสินใจที่จะไปเริ่มต้นใหม่ปัดว่าน่าจะดีกับชาวราศีเมษนะไม่งั้นนะ รอไปเรื่อยๆจริงๆนะไพ่เป็นเด็กถือกระทาด้วยนะคะเด็กถือกระทากับไพ่1คทาเป็นไพ่ของ การเริ่มต้นใหม่การพัฒนาความสัมพันธ์การไปพบเจอใครการที่คุณเดินหน้าดีขึ้นจากเดิมไม่ได้แปลว่าอยู่ที่เดิมนะเพราะว่าคำว่าอยู่ที่เดิมของคุณในที่นี้ค่ะคุณได้ไพ่เป็นแฮงแมนไปเรียบร้อยแล้วแต่การที่คุณตัดสินใจไปเริ่มต้นใหม่ ไปเริ่มงานใหม่ไปเริ่มต้นใหม่เริ่มธุรกิจใหม่เริ่มกับคนใหม่เปลี่ยนชีวิตใหม่ เป็นอะไรที่เห็นไหมดอกไม้งอกออกมาเลยเนาะเห็นไหม ขยายเรื่องราวให้มันดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นเห็นไหม นะคะเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากว่าชาวราศีเมษในช่วงนะคะเดือนเมษายนนี้คุณมีพลังงานด้านการตัดสินใจ คุณมีเกณฑ์การตัดสินใจในวิถีทางของคุณที่คุณหวังว่าชีวิตคุณมันจะต้องดีขึ้นกว่าเดิมรักคุณมันจะต้องดีขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์การตัดสินใจในเรื่องของหน้าที่การงานใครอยากโยกย้ายเปลี่ยนแปลง เกี่ยวข้องกับราชการต่างประเทศอันนี้จะดีอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะหันมาทำโซเชียลอยากจะหันมาทำออนไลน์อันนี้ก็ดีมากๆสำหรับชาวราศีเมษฤกษ์ดียามดีมาแล้วเช่นเดียวกัน นะคะแล้วก็ในเรื่องราวของความรักอย่างที่ปัดบอกไป การตัดสินใจไปเริ่มต้นใหม่ เริ่มงานใหม่ นะคุยกับใครใหม่ๆมีชีวิตใหม่น่าจะเป็นเรื่องงามยามดีที่ส่งผลด้านให้ The Magician มันเป็นผลสำเร็จคือมันแก้ไขอย่างไพ่วันนี้บอกเลยว่ามันจะแปลว่าถ้าถามเรื่องการงานแปลว่าจะได้งานใหม่ถ้าถามเรื่องของความรักมันแปลว่าทิศทางความรักของคุณมันต้องเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเห็นไหม มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นถ้ามันไม่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นคุณจะเลือกเดินในเส้นทางที่ใช่ของคุณคุณจะไม่ได้เลือกเดินเส้นทางที่เพื่อคนอื่นแล้ว ไม่งงปัดนะเหมือนอย่างที่ปัดบอกอะอดทนรอคอยมามากพอสมควรแล้วประมาณนี้เลยคุณใช้ตรรกะและเหตุผลแล้วตอนนี้เนาะนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษที่สนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวแอดไลน์ปั่นโหรา99นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวแอดไลน์ปั่นโหรา99ใครสนใจในเรื่องของ Ebook ค่ะแปลคำทำนายไพ่78ใบประกอบไพ่ทาโร่นะคะเพื่อให้คุณได้ทำนายไพ่ได้ถูกต้องแม่นยำชัดเจนราคา119 บาทนะคะสามารถนำไปอ่านได้แบบไม่มีวันหมดอายุนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง Channel อาจารย์ปัดด้วยเช่นเดียวกันหลายคนไม่ได้ดูดวงเป็นการส่วนตัวแต่โอนมาสนับสนุนซึ่งปัดแนะนำว่าสนับสนุนตามความศรัทธาไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้นเช่นเดียวกันนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านเป็นอย่างยิ่งเลยเพราะหลายคนบอกว่าดูในคลิปก็แม่นแล้วนะคะดูในคลิปก็แม่นแล้วตรงเรื่องแล้วขอบคุณเลยสนับสนุนเลยจบเลยนะขอบคุณมากๆเช่นเดียวกันนะคะเป็นกำลังใจให้หมอต่อไป สำหรับวันนี้ชาวราศีเมษนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่าน Happy Birthday เรื่องงามยามดีมาแล้วเช่นเดียวกันชีวิตเรามีบวกมีลบนะคะพยายามทำให้ชีวิตเราอยู่ใน positive เอาไว้ให้มากๆเนาะก็จะทำให้เราผ่านทุกเรื่องราวปัญหาไปได้นะความที่เราคิดบวกไม่ได้แปลว่าเราโลกสวยนะคะแต่ในการที่เรานะคะ อยู่ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบนี้นะ ภาวะของความคลุมเครือภาวะของความไม่ชัดเจนภาวะของความไม่ยุติธรรมภาวะของความที่ตัวเราเองมันถูกการด้อยค่าในตัวเอง นะบางครั้งเราเติบโตมาในครอบครัวที่พ่อแม่ให้สิ่งที่ดีที่สุดในทุกๆอย่างจงอย่าให้อะไรด้อยค่าชาวราศีเมษเป็นคนที่มีความยืนหนึ่งในเรื่องของความรักนะจะบอกเลยว่าชาวราศีเมษรักใครรักแล้วรักเลยหลายคนมีคู่เพียงแค่คนเดียว แบบนี้เลย เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษนะคะ สิ่งที่คุณพึงอยากจะตัดสินใจทำอะไรตอนนี้เวลานี้ คุณกำลังคาดหวังว่าเขาเองก็จะมีความ ตรงไปตรงมาจริงใจกับคุณเช่นเดียวกันนะเหมือนไพ่วันนี้ heart to heart ค่ะ heart to heart conversation ค่ะ จริงใจตรงไปตรงมา สิ่งที่คุณจะทำมันคือแบบนั้น จริงใจตรงไปตรงมา แล้วคุณคาดหวังว่ามันจะต้องได้รับความจริงใจตรงไปตรงมากับคุณเช่นเดียวกัน แต่อย่างที่บอกถ้ามันไม่ใช่ ยังเป็นการรอคอย ยังเป็นการ เครียดผิดหวัง คุณน่าจะต้อง move on คุณน่าจะต้องไปเลือกนะคะเสาหลักของชีวิตให้ตัวเองให้ได้แล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมษในเดือนเมษายนนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ